เอาพี่น้องผมไหนๆกันไหนๆแล้วไปนำพ่อใหญ่ลีมาเลย ว่างหันสิเพิ่นเบิ่งว่าหมองนี่เหมาะที่สุดบ้ามีไปนำฮอดเฮียนเลยดิพี่น้อง สิเบิ่งเพิ่นว่าเหมาะที่สุดคือหมองนี่ เอาตรงมาแล้วเอาแพร่มาแล้วมาวัดกันเลยกับดางนั่นพี่น้อง มาวัดกันเลยกับดางนั่นของไอ้ของไอ้วุฒิเพิ่นเนาะครับเนาะพุ่นห้อมหมกบ้ามีจองไว้แล้วล่ะวะหลักยามบ่ทันนี่บ้ามีว่าปลามันหลายพี่น้องนี่ นี่มีแต่ปลาซิวเต็มหน้าด่างอยู่สิบ่เสียดายสมพี่น้องผมนี่นั่น น้ำไหลๆนี่ มันก็ย่อมเสียดาย บาดนี้เขาถามเบิ่งตรงนี้บ้ามีวันแหลกล้านแน่นอนเป็นคู่พี่น้องผม ได้เป็นคู่แน่นอนปกติน้ำสิท่วมหนทางนี่เนาะครับเนาะ กับ อี พี สองเฮาเบิ่งวิธีการเฮ็ดตรงปลาละกันเนาะพี่น้อง พอสิได้จับอันใดซอยได้เลยอยู่นี่
กำลังพิจารณาอยู่
พี่หน้าเบิ่งอยู่แม่นบ่ครับผม
ครับ
ครับเนาะครับเนาะเป็นพระเอกเป็นพระเอกให้บ้ามีเนี่ย
พิจารณาห้องพิจารณา
อี พี นี่ อี พี แรกนี่ไอไอวุฒิ เพิ่นจัดให้ เพิ่นก็สิหมกเดี๋ยวก็สิพาไปเบิ่งหมกปลาซิวล่ะฮ้อหมกแม่นบ่อ้ายเนี่ย เดี๋ยวเฮ็ดซอยพอเพิ่นพี่น้องผมไปนำมาจากเฮียนจากขั้นใดเลยพี่น้องบ้ามีอ่อนซ่อนปลา
ปลาหลายครับปลาหลายครับ
ปลาหลายพี่น้อง ขวาอย่างเดียวแค่ว่าให้ ปลามันรอดบ่ได้มีปีกก็บินหนีบ่ได้พี่น้องผม เข้าเบิดคู่ตัวแน่นอน
เริ่มแล้ววิธีการ
นี่เอาเริ่มแล้วมั้งครับผม
เริ่มแล้วครับ
เริ่มแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ขวาอย่างเดียวฝนจะฝ่ามาเนาะพอเนาะ
ครับผม
คันฝนมานี่บ่ได้การ
เมื่อได้การฝนที่ห้ำเปียก
มันกระทายน้ำบ่ได้นี่แล้วของอีพอนี่ของดีแห้งฝนตกแห้งหาวปลานั่น ส่วนอันนี้
อุปกรณ์ครับอุปกรณ์
เดี๋ยวอันนี้เพิ่นไปเสียนอนกินแล้วยี่นี่หมายถึงเพิ่นเฮ็ดแล้ว แต่ว่าของอีพอว่าท่านแล้ว ได้พักแล้วบ่ บุญห้อมยางมาพี่น้องผม มามามาไอ้มาจับซอยแน่นี่ ตรงนี้นี่แล้วว่าบักถึงชั่วโมงคุว่าซั่น อันไหนกว่า บ่ต้องทายยังได้ ทายได้ไหม บ่ได้ครับบ่ได้ คนของประชาชนเนาะครับเนาะโอ้ยยังพี่น้องนั่น โอ้ยขอบคุณหลายๆครับบ้ามีว่าสิมาลักเอ้ยบ่แม่นบ้ามีว่าสิพามายามว่าสิพาพี่พาน้องมายามอยู่แล้วเอาเอาเบิ่งเบิ่งเบิ่งคนพี่บุญเพิ่นให้นี่ครับผมนี่ครับนี่นี่นี่น้ำใจของคนไทยพี่น้องผมบ่เคยแลกน้ำใจผมเป็นคนจิตใจดีงามพี่น้องผมบ้ามีกล้าบอกกล้าการันตีเลยเนาะพี่น้องเนาะรับประกันได้ครับแม่นลงอีหยังบ้ามีกะสิเรียกอยู่ผู้หนึงพี่น้องผมทิมโทนพุ่นล่ะพี่น้องเอ้ยเอา จัดไป กับ ปลาซิวเด็บมกบักใหญ่ล่ะพี่น้องผมเฮ้ยดีครับว่ามีสิออกดูดูอยู่เด้อเอาทงแนวนี้ถ้ายานำกันน้องคุณพ่อเจ้าก็ได้ ได้น้ำเทิงอ้ายได้น้ำเทิงคุณพ่อพี่น้องเอ้ย ย่างหน่อยๆก็มีแล้วล่ะสองหมกพี่น้องเอิมเจ้าสิมายามอียามไหนนี่ เชียงน้อยพุ่นบ่ ครับเราเล่าเที่ยงเนาะครับเนาะเราเล่าเที่ยงน่าจะได้เดี๋ยวในระหว่างนี้เขามาเบิ่งคุณพ่อเราจัดก่อนพี่น้องผม อยากให้พี่น้องเห็นไป ว่างันไม่ใช่อันที่ขี่รถน้อยๆไปน่ะเราได้เจ็ดแปดตัว ไฟเฉียงมีแต่เมียใหญ่ๆอยู่หนทาง เดี๋ยวมาจับซอยคุณพ่อก่อนปสิว่า ต้องมีคอมเมนต์ว่าบ้ามียืนเบิ่งซื่อๆบ่เฮ็ดซอยนี่แหละ จับไปพี่น้อง จับไว้ บื้อปลาซิวบ่เกินชั่วโมงอุปกรณ์เราเพียบพร้อมพี่น้องผม จัดไปคุณพ่อ อืมตอก นี่แหละครับนี่แหละเขาว่าเป็นหยังบ้ามีจังจมให้ตาฝนตาฟ้าคันฟ้าฝนมามันก็ดีจังซี่เนาะคุณพ่อเนาะ
ครับผม
คันฟ้าฝนมามันก็
ได้กินปูกินปลา
แม่นครับผม
เริ่มแล้วครับ เริ่มที่เก็บปลาได้แล้ว
เริ่มแล้วเด้อครับเด้อ บ้า ทางนี้มันคือเกียร์ทับแท้เนาะไอ้พุทธเลย ทางนี้ว่าสิได้เก็บปลาเราดิตรงบ่ทันแล้วพี่น้อง
ข้าวเดียวข้าวเดียว
เออ บ่คันตัวคันฝนซ้ำนี่เดี๋ยวก็ไปเอากงมาห่าง คันได้ อีพอเอาไปลาบรวดงอนแดงจึ้งครึ่งดีว่าหั่นเห็นบินลงต้นหนาคักๆเลย
อืม
ผมดึกเอาแล้วสามตัว
โอ้ย
มีแต่บักงอนแดง
เจอหินมาเนาะนี่เนาะ
จังว่ามันเข้าบ่ล่ะพ่อ
แต่ว่าเขาอีกก็คือ
เข้าอยู่เข้าอยู่
ไอ้หลีก็เด้อ
เข้าอยู่เข้าอยู่เข้าอยู่
หลีหินเอาเด้อ
ครับผม ใช้กดมันอยู่ไสล่ะ
เดี๋ยว
พี่กดมันบ่ขาดตัว
มาคิดว่า
อ่าโอเคคันบ่ขาดนี่เข้าคู่ตัวพี่น้องผม เข้าคู่ตัวแน่นอนการันตีได้ ท่อนี่ด้วยมากก็สิเป็นปลาซิวเนาะครับเนาะสิเป็นปลาซิวปลาเข็งปลาข้อน้อยปลาลูกคอก
ครับไป แมนครับ
ครับผม สิไปหวังปลาขาวปลาตองมันก็เป็นไปบ่ได้ล่ะพี่น้องเอ้ยครับผมครับผม
บ่มีครับ
มาผมจับทางนี้ สน
คำนวณ
ลักเอามาฮะ
คำนวณดาบ
โอ้มันเฮ็ดมีมีลิ้นบ่อย่างนี้
มีลิ้นครับ
โอ้แบบย้อนขึ้นบ่ได้
แบบย้อนขึ้นบ่ได้เขาแล้ว
เขาแล้วตายเลยเนาะพ่อเนาะ
ตายเลย
เรียบร้อยพี่น้องผมคันแนวอันนี้ก็เสียนอนกินพี่น้องผมอยู่นี่ ฮะ ครับผมบ่ไปหมกบ่ เสียนอนกินของแท้นี่แหละพี่น้องพอเฮ็ดแล้วเรียบร้อยปุ๊บถ่ายยามอย่างเดียว เดี๋ยวเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวบ่ามีจับทางนี้ ได้เป็นคู่แล้วครับผมแต่ขนาดบ่ทันแล้วก็ได้ เดี๋ยวอดใจสักครู่พี่น้องได้มายามน้ำกันแน่นอนกันถึงขนาดนี้เนาะคุณพ่อเนาะ
ครับครับเลยมายามครับเลยมายาม
ได้มายาม ไผไว้ก็ไว้พี่น้องผมติดมันทางบ่ได้ว่ากันละพี่น้องเฮา ตรงนี้มันเขามันก็ มันเป็นเหรียญเนาะพี่น้องเนาะ
เป็นรีบครับเป็นรีบ
นี่ ก็สิว่าบ้ามีบ่พวดพอรถไอ้นี่แล้วคันเขาก็คือสิผ่านมองนี่ก่อนนี่
แม่นครับผ่าน
นี่ สิผ่านสิผ่านมองนี่นี่นี่
ผ่านปากกระบอก
นี่ บานมันก็สิย้อนบ่ได้ มันสิย้อนบ่ได้เอียนี่ก็คือเรียบร้อยแล้ว นี่พี่น้อง
เอาแล้วครับเพื่อน
นี่ เขาแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์พอนี่ ฝุ่นไหลลื่นๆมาปลาซิว ไหลลื่นๆมาปลาซิว เดี๋ยวเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว พอเพิ่นมัดก่อน ไปใส่คุณพ่อ
พอเขาก็มา ว่า
เอาไปแล้วคู่หนึ่งว่าหันคุณพ่อเอ้ยประมาทบ่ได้ของจังสิ มาหวังปลาซิว โอ้ยตอนไอ้น้อยมากไปเห็นปลาหรอกอันซ้อนครับ
หลายแล้วช่วง
เฮ้ยอยู่หน้าทั่ว
ตอนมาจอดแรกๆ คือน้ำ
อืม บ่มีหอยขาวขวากบ่ มีจังได๋
ยิบยิบรัดเลย
ไม่สิไว้จังซี่เลยฮะ ปลาซิวซื่อๆมันก็บ่โดดดอกทางโดด เออ มัดทนแล้วคือบ่มัดจังซี่เลยวะ
มัดอยู่
เนาะ
ยิบยิบรัดเลย
ครับผม ซอยกันพี่น้อง
เล่นเฮ็ดด้วน
บ่นว่าสิ อยาก กินแต่น้ำเพิ่นก็บ่ได้
เล่นเฮ็ดด้วนเล่นเฮ็ดด้วน
นี่เอาขึ้นตาขึ้นจักหน่อย อีกสักครู่ก็ได้มายามพี่น้องผมอีกสักครู่ อืมผูกเป็นการผูกรัดเนาะพี่น้องเนาะ
ครับ
อีพีสองเฮานี่เบิ่งกระบวนการการ เฮ็ดตรงเฮ็ดเต็งพี่น้องผม นี่ล่ะคันมีฟ้ามีฝนมาเช้าหน้าเฮาพี่น้องผมสุดแสนสิดีใจย้อนหยังปุ่นง่วมๆอยู่ผู้หนึ่งปุ่นสามเขาลกหญ้า ปีนี้บ้าวมีโสถิ่มอีหลีหน้าบ้าวมีนี่ทำใจละพี่น้องเอ้ยแต่มันเป็นไห้จากมันแรงๆแม่นว่าพี่น้องนี่ล่ะ บุญคุณของเขา พอน้ำมาท่านที่ปึ๊บซืนมับหลวดจักแปลว่าจังได้งงคือกันเด้ งงคือกันว่ามัน มันคือสุดยอดแท้น่ะนะเนาะพ่อเนาะ เขานี่เป็นอีหยังที่เหลือหน้าเหลือเสือแล้วก็ น่าชื่นชม ว่าแต่มีน้ำบ่มีตาย ขึ้นเอง เดี๋ยวครับเดี๋ยวเดี๋ยวก็สดเสร็จสมบูรณ์แบบเนาะพี่น้องเนาะเอาเบิ่งภาพจังสี่ เจ้าแจ๋วพี่น้องผมเจ้าแจ๋วกันไปเลย มีแต่มันสิไหลแห้งไปเรื่อยแล้วของน้ำมันบ่หยุดเนาะ น้ำมาบ่เศร้า มันสิมีอยู่บ่ตัวอันไหลออกมาแล้วสิโดดออกทางข้างข่อยบ่เสียปานใดนะ นั่นเริ่มสิมาแล้วฝนบาดเนี่ย ก็พอดีจบ อี พี นี่แล้วพี่น้องผมย่ามยามย่ามใดเฮาก็ยังมาพร้อมเพิ่น
แม่
คันเพิ่นบ่ทันมาเฮาก็ไปส่วนเพิ่นมาคือเก่า อืมตอกลัดขั้นตอนสุดท้าย
ตอน
มองนี้บ่ได้บังเลยแม่นบ่ ปล่อยเลยบ่ครับแกนี่
บังอยู่ครับบังอยู่สองหลัก
ต้องบัง โอ้เราสิฟังหลักอีกจังว่าบ้ามีว่ามันโล่งนะนะ
สองหลักครับสองหลัก
มันโล่งบัดเทียมันบัดเทียมันโดดออกจากป้องนี่เนาะพี่น้องเนาะ
ขาดหลัก
ครับบ้ามีว่าแม่นสิโดนพี่น้องผมบ่ถึงห้านาทีคุณพ่อเราจัดการให้เรียบร้อยเบิดเลยพี่น้องผม สิมัดตัวนี้รัดบานนี่ก็สิปิดช่องนี้ สุดยอดว่าพี่น้องผมส่วนฟ้าฝนก็มาอีกแล้วพี่น้องผมบอกว่าท่านขาดคำให้บ้ามีได้ท้ายดุนๆกว่านี้แน่กับบ่เนาะครับเนาะ แต่ว่าที่สุดของที่สุดคืออ้ายทรายเราใจดีพี่น้องผมเห็นบ้ามีเว้าบ่เศร้าเพิ่นเลยเอามาให้ เป็นปลาซิวเฮาเสียไปหมกแซ่บๆล่ะพี่น้องผมจังใดก็บ่คอยพลาดกันที่เดียวเชียวล่ะพี่น้องผม ขอบคุณทุกไลค์ทุกซับทุกการติดการตามเหมือนเดิมคือเก่าพี่น้องผมจากหัวใจทีมงานอีสานบ้านข่อยเองพี่น้องผมผิดพลาดประการใดคำบอกคำจาเหี้ยท่าทางที่บ่สุภาพที่บอกไปบ้ามีขอโทษขอไปเด้อพี่น้องเด้อ มาพอกันคลิปหน้าคลิปยาม อาจสิพาไปเรื่อยๆไปหาตรงอื่นอีกคือว่าเจ้าของหน้าเพิ่นเผลอเพิ่นเลือคือจังอีพอนี่แบบว่ายังใจเย็นอยู่ก็ต้องไปนำเพิ่นมาเฮ็ดให้ได้พี่น้องเสียดายปลาเว้าตรงๆเสียดายปลาคือจังอันนี้อ้ายเพิ่นเฮ็ดว่าเพิ่นเฮ็ดไว้แต่ตีห้านี่ เพิ่นเฮ็ดไว้แต่ตีห้าเพิ่นก็ได้อยากได้กินเห็นบ่พี่น้องแต่เอื้อเฟื้อเพื่อแผ่มาถึงบ้ามีพร้อมนั่นบ้ามีก็ทำท่าถือสมวกมานำย่านบ่คือคันสิขอเพิ่นซื่อๆก็ได้ โอ้ย มัน มันไปเฉียงดีพออะไรนี่ เออ ไว้ตำกว่าเขาบูบีบูบีไปไหม นี่แหละพี่น้องผมตรงนี้เป็นตรงที่เฮา ควรค่าเป็นอย่างยิ่งพี่น้องผมนี่ละ หน้าพ่อใหญ่ลีบ่เคยขาดปลาชั้นใดกับชั้นนั้นพี่น้องขอให้มีน้ำ แต่ฝนมาแห้งก้อนนี้มันก็จำเป็นต้องเศร้าเนาะครับเนาะ <coughs> เดี๋ยวพักจักคุย คุณพ่อเราเฮ็ดให้เสร็จสมบูรณ์แบบเราก็ เฮาก็สิลาพระจากพี่น้องไป เอาพี่น้องผมจังไดก็อำลาพระจากพี่น้องไปแล้วล่ะผู้เพิ่นหาปูหาปลาน้ำทรงเพิ่นก็หาแล้วเห็นบ่ของคุณพ่อก็สิแล้วแล้ว <coughs> เหลือแต่มัดส่วนนั้น
แม่นครับ
เหลือแต่มัดส่วนนั้นก็จบแล้วก็สิเย็บติดมองนี่นะพี่น้องบ่ให้น่าเกลียดจนเกินไปให้คนเบิ่งว่าเออมีเจ้าของเลยจังซั่นจังซี่เนาะพอจำเนาะ
ปั๊มน้ำมันนี่เพิ่นเปิดบ่ฮะ
เปิดครับมาเติมอยู่เปิดอยู่เปิดอยู่ เติมน้ำมัน สิมัดมองนี่เรียบร้อยพี่น้องผมมองหันเรียบร้อยแล้วสมบูรณ์แบบเนาะพี่น้องเนาะสมบูรณ์แบบแล้ว เอาอำลาพระจ่าพี่น้องไป เพราะว่าฝนตกแห้งแล้วพี่น้อง <coughs> ฝนมาแห้งแล้วเดี๋ยว กล้องเฮาพังอันนั้นอันนี้เฮาพังมันก็สิบ่ดีไป
เดี๋ยวจะเย็บสุดท้ายบ่ให้เป่า
คันว่าใส่เบ็ดก็บ่เสียเด้อนั่นแหละบ่แม่นใส่เบ็ดเด้อ ก็ถือของมาพี่ เย็บเย็บปิดนี่บ่มองกลางนี่บ่พ่อ
แม่นครับ
เอาเอาโอ้นี่จังซี่
ครับเรียบร้อย
จบพี่น้องผมเอา ขอบคุณครับขอบคุณคุณพ่อหลายๆนะครับเด้อคุณพ่อลี่เฮา
ครับครับ
ครับผมหน้าเดียนติดกันแล้วก็ฟ้าฝนก็ลงแล้วพี่น้องฟ้าฝนก็ลงแล้ว ผู้คนกะพี่น้องเพิ่งเอารวดว่ามันเป็นจังไดคันแม่นฟ้าเหลี่ยมฟ้าห้องบ้ามีกะอันตรายอยู่นั่นแหละแต่ว่ากะเพื่อพี่เพื่อน้องแล้วเฮาต้องเฮ็ดให้ได้ราคาเฮาเฮ็ดได้อีหลีขอบคุณครับสวัสดีครับ โอ้ยป่ามันตะอ่อนซ้อน